สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆชาวเภสัชกรทุกท่านนะคะพลอยนะคะเภสัชกรหญิงวิภารัตน์ เฮียนชาศรีค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอ็ม แพด นะคะที่ให้พลอยได้มีโอกาสมาแชร์มุมมองเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับการทำงานนะคะในวิชาชีพเภสัชกรของพวกเรานะคะปัจจุบันค่ะพลอยทำตำแหน่ง Product Manager นะคะของบริษัท Novartis แผนกธุรกิจ Sandoz ค่ะ แต่ตลอดระยะเวลาที่พลอยทำงาน Product Manager มาประมาณหกปีนะคะสิ่งที่พลอยเรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่าเราได้มีบทบาทสำคัญในตำแหน่งนี้นะคะคือการทำให้ผู้ป่วยนะคะเข้าถึงยาที่มีคุณภาพประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ความปลอดภัยค่ะเพราะเราเหมือนเป็นด่านแรกๆนะคะที่จะทำให้ยาตัวนี้ลอนช์ออกมาได้แล้วก็ทำให้เราสื่อสารกับแพทย์แล้วก็เภสัชกรโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะในการทำงานตลอดระยะเวลาหกปีที่ผ่านมาของการเป็น Product Manager นะคะก็คือเทคนิคของการบริหารเวลาค่ะซึ่งวันนี้นะคะพลอยก็อยากมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการบริหารเวลานะคะเผื่อเป็นทิปในการทำงานให้กับพี่ๆน้องๆท่านอื่นนะคะ สำหรับทุกคนนะคะพลอยมองว่าทุกคนอาจจะมีเทคนิคการบริหารเวลาที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่สำหรับพลอยแล้วเนี่ยพลอยให้ลำดับความสำคัญของการทำงานครอบครัวแล้วก็ ต่อตัวเองนะคะพอๆกันนะคะก็คือมีการบริหารเวลาเนี่ยให้กับลำดับความสำคัญในชีวิตค่ะเพราะพลอยเชื่อว่าการทำงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการทำงานที่เราการเป็นการทำงานที่เรามีความสุขในด้านอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งสองเทคนิคง่ายๆนะคะที่พลอยมีสำหรับในการบริหารเวลานะคะในในส่วนของการทำงานทั้งหมดนะคะก็คือหนึ่งข้อแรกก็คือการกำหนดเป้าหมายค่ะเพราะพลอยเชื่อว่าการกำหนดเป้าหมายนะคะทำให้เรามี direction ในการทำงานที่มันชัดเจนนะคะจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ไวมากขึ้นซึ่งการกำหนดเป้าหมายนะคะก็มีตั้งแต่เป้าหมายระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะคะแต่เป้าหมายที่เป็นในส่วนของระยะกลางและระยะไกลเนี่ยชอบเป็นส่วนที่แบบทุกคนแบบละเลยออกไปนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะเพราะพลอยเชื่อว่าการที่เป็นเป้าหมายระยะกลางและไกลเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อให้ไปถึงจุดเป้าหมายตรงนั้นนะคะหรือว่าการเก็บประสบการณ์ต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนแบบมีการวางเป้าหมายที่ชัดเจนจับต้องได้นะคะเพราะจะทำให้เราบริหารเวลาการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือเมื่อเราทราบเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยส่วนคนส่วนใหญ่นะคะก็จะมีวิธีลำดับขั้นตอนในการทำงานเนาะคนก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้ต้องทำงานอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการที่เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรในงานนะคะมันคือการที่เราจะรู้ว่าเราไม่ควรจะทำอะไรค่ะเพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราไม่ควรจะทำอะไรสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะเพราะไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เรารู้ว่าเราไม่ควรจะทำอะไรตรงนี้มันจะมาเบียดบังเวลาของเราไปค่ะในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เรามีเท่าคนอื่นนะถ้าเรามัวแต่ไปทำสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่ควรจะทำอะค่ะมันก็ทำให้เราอะไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ ซึ่งไอ้คำว่าเราไม่ควรจะทำอะไรมันเหมือนเป็นโจรที่มาขโมยเวลาจากเราไปนะคะ ซึ่งสองเทคนิคนี้นะคะ ก็เป็นสองเทคนิคที่พลอยอ่ะยึดถือแล้วก็ทำมาตลอดระยะเวลาที่พลอยทำงานมานะคะ โดยเฉพาะมาทำ Product Manager ทั้งหมด หก ปีนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เราสามารถ balance นะคะ ในเรื่องของการทำงาน เรื่องของครอบครัวนะคะ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ การดูแลตัวเองต่างๆนะคะ ทำให้เราอ่ะเป็นคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นคนทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆเภสัชกรท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นหรือว่ามีเทคนิคเกี่ยวกับการบริหารเวลานะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการทำงานนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดีในการทำงาน แล้วก็มีเวลาดูแลครอบครัวแล้วก็สุขภาพของตนเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย